สวัสดีค่ะ วันนี้ Katai Story นะคะ จะมาทำคลิปเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่ๆที่แผนกกันนะคะ โดยในเดือนมกราคมนี้นะคะ ก็จะมีพี่ๆนะคะ เกิดถึง สาม คนด้วยกันนะคะ คนแรกนะคะจะเป็นพี่ดานะคะ แล้วก็พี่อัดและพี่กุ้งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูจอมวางแผนกันเลยค่ะว่าวันนี้เขามีแผนอะไรบ้าง คิดนานหรือเปล่าไปกันเลยค่ะ วางแผนนานไหมคะวันนี้ที่จะทำเซอร์ไพรส์เค้ก
ก็ตั้งแต่วันศุกร์ค่ะตั้งแต่วันศุกร์ศุกร์ที่แล้วเลย
ว้าววันศุกร์นะคะ
ไม่มีใครรู้เลยค่ะ รู้อยู่คนเดียว
<laughs> ซื้อเค้กจากที่ไหนคะ
ร้านเปิ้ลมนทาเบเกอรี่ค่ะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะรสชาติอร่อยมากเลยนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจด้านล่างนี้เลยจ้า
ค่ะ อร่อยจริงค่ะ confirm นะคะ นิ่มมากๆเลย โอเค เราไปเตรียมกันข้างหลังเลยค่ะ
ไปเอามาเลยก็ได้
โทรหาพี่เปิ้ล มันมีสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่กับชานม
เอาชานมให้ไอ้ตายเลย
แค่ต่ายเลยแต่ต่ายไม่ได้
ไม่อาจดีกว่า
แต่พี่ดาบอกเดี๋ยวพี่ดากลับมาพี่ดาไปก่อน
พี่ผู้ อันเนี้ยหนูจะแกล้งพี่อาจบอกว่าเอาไปวนก่อน แต่ว่าจะเอาเค้กอีกอันหนึ่งแหละมาเซอร์ไพรส์
แกล้งอ่ะทำเป็นแกล้งบอกว่าพี่ดาไม่อยู่ขอยืมวนก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราก็มีอีกอันหนึ่งมาพอเขาใจนั่น
แต่อันเนี้ยจะแกล้ง
ใช่ไปเอาอีกอันหนึ่งกับ
อีกอันหนึ่งอยู่เดี๋ยวก่อนที่ไหนในในใน
อยู่กับพี่พี่เปิ้ลเมืองทามันมีชานมกับสตรอเบอรี่เอาไหนมาก็ได้
เขาไว้ไหนเขาไว้ที่ไหน
แกบอกอยู่ที่ออฟฟิศน่ะเก็บไม่แน่ใจว่าอยู่ใน pantry หรืออยู่กับแก
โอเค โอเคเดี๋ยวไปดู
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
เฮ้ยพอดี
อ้าวพี่โต้มาพอดีเลย
คนหามาพอดีเลย เย้
นี่สุขสันต์วันเกิด
Happy birthday to you. เฮ้เฮ้ Happy birthday to you. เฮ้เฮ้ Happy birthday. Happy birthday to you.
โอ้โห รู้ได้ไง
เดี๋ยวพี่ดากลับมานะคะ
ทำไมหาเจออ่ะ ทำไมรื้อโต๊ะลบลบหมดเลยเนี่ย
หรือโต๊ะลบลบลบ
กล้องมันเป็นอะไรมัวมัว กล้องมันมัว โอ้ชัดเลยหล่อไหม หล่อเวอร์เวิง
อะไรมือ
หล่อจนไม่มีที่ติเลย
ดำไหม
ระหว่างแล้วเนี่ยเล่งแสงสุดๆเลย
ฮะ
อืมไง
พี่โต้งดำไหม
สว่างกว่าพี่อ่านนิดนึง
พี่ต้องดำหรือดำ
<laughs>
พี่โท
โอ้เดี๋ยวมีอะไร
ยัง
เดี๋ยวไปต่อกัน
พี่เก
เดี๋ยวไปต่อกัน
ไปต่อไม่รอแล้วนะ
ไปต่อไม่รอแล้วนะไปอีกเนี่ย ต้องเดินทางต่ออีกเนี่ย ไปทางโน้น
ตายจ้าวันนี้พี่
จ้า
ของที่จักรยานแล้วมีขนมเค้กเยอะนะ
เนาะเก็บไว้ค่ะพี่
กินบ้างดิ
อยู่ได้หลายวัน
กินข้าววันเลยเนี่ย เออ
อันนี้เปรี้ยวเวอร์
ทำงานหามรุ่งหาข้ามเลย
ไม่ได้กินเลยเหรอ
ฮะ
ไม่ได้กินเลยเหรอ
จริง
แล้วแกไม่หิวเหรอ
เอาทำไมพี่ถามอย่างนั้นล่ะงั้นผม
แต่แกไม่ได้กินข้าวแกกินก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่าต้ม
ไม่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 
หรือว่ากินอะไรแซนด์วิชแฮมเบอร์เกอร์
ไม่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 
นี่เลยค่ะนี่เยอะ
อะไรจ๊ะ Katai Story
ไอ้จมเปี้ยกินยากเลย
ถูกต้อง
อร่อยไหมคะน้ำ น้ำอร่อยไหม
แน่นอนหวานไปว่ะ
แน่นอนคือนอนก้นใช่ปะ
ใช่
ตกตะกอน
ว่าอร่อยนี่
อืมเก็บไว้เป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้ว
ถึงเลยอะ
ไงอืม
ละลายในปาก สุดยอด
ซื้อมาให้ปะ
ลำไส้เยือกเย็น
กินเข้าไปข้างนอกไหม
เดี๋ยวพี่ดามีต้มมา
ไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
แล้วนั่นแต่พี่พูดเลยนะ แกแขนนะพี่ดาเนาะ
อร่อยมากสุดยอด
ไม่ได้แล้วพี่
ไม่ได้แล้ว
เอามาเลยก็ได้
ไม่เปิดได้ไงส่งมาเหมือนกันนะ เขาตั้งมันก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วมันก็ได้เลยนะ
เออเราก็ตั้งเหมือนเรานะ
อืม ต้องฟังเสียงดิ ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย เนี่ยเลขสองเหมือนกันเนี่ย
แกะเสียงว่า
มานะ
ไม่ขึ้นเลยของเราไฟไม่ขึ้นเลย
เห็นไหม
แล้วไงในใจเรามันต้องกินก็หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้ว
Happy birthday Happy birthday
ใครมาอ่านแกล้ง
แม่
ไม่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 รับมาอีกรอบนึงเอ้าหนึ่งสองสาม
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เราซื้อมาสองก้อนเหมือนกันเป๊ะ
เป๊ะเลย
ใช่เลย
ขอให้โลกสงบสุข
อ้าวไม่ใช่อันนี้ของพี่ดา ยืมพี่ดามา
วน
เอาไปก่อนเดี๋ยว
เรายืมพี่ดามาก่อน
พรุ่งนี้ก่อน
นะ
ไม่เป็นไร
จริงๆมาเลยมาเลยมาเลย
ไม่เป็นไรพี่
Happy birthday
Day to you. Happy birthday to you.
อะไรเนี่ย
Happy birthday, happy birthday,
คืออะไร
เกียร์สาม
Happy birthday to you.
อันนี้คือ ไม่ใช่ใช่ไหม
มีความสุขมากๆนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าของจริง
ขอบคุณครับ
สุขกายสุขใจ
ค่ะ
อันเนี้ยของไอ้กุ้ง
เฮงๆรวยๆ
อันนี้ของไอ้กุ้ง เดี๋ยวบนไอ้กุ้ง หยอกหยอกหยอก
อันนี้ของ
อันเนี้ยของไอ้กุ้ง อันนี้ของไอ้กุ้ง เดี๋ยวบนไอ้กุ้ง หยอกหยอกหยอก
มีหลอกด้วยนะมีหลอกแล้วหลอกอีก
ขอบคุณนะครับ
ไหนไหนอยู่ให้
ขอบคุณนะครับ
เออ
ให้แล้วอยู่บ้านสามพอดี
เฮ้ยสักพักสปริงเกิลจะทำงานแล้วเพราะว่าควันมันเยอะ
ไปเอาไว้กับขี่ให้พี่ดาหน่อยพี่ดาจะไปเราชนะ
เออ Happy birthday to you
ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ
อืม มาแล้ว
อ้าว
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. Birthday to you. Day, happy birthday. Happy birthday to you.
จะร้องเอาพี่หานเดินมานี่เอาซองมา
ให้โชคดีวัน
นี่ นี่
วันเกิ
นี่แอบปิดไฟนะมันเดินหายาฟ้ามันเตี้ยมองไม่เห็น
ด
ทำไมเล่นกันแบบนี้อ่ะ
ใครก็สวัสดีพี่กุ้งพี่กุ้งแล้วมาแล้ววิ่ง
ให้โชคดีโชคดีวันเกิดสุขประเสริฐใจหวันตั้งใจ
เราไม่เก่ง
เย้
อายุมั่นขวัญยืน
อายุยืน
ให้สุขสมดังฝันใฝ่ สุขสดใสทุกวันทุกคื
พี่เด็กไม่ได้ร้องไห้
น
อ้าวเดี๋ยวก่อนนะขอสองคนนี้มายืนคู่กันหน่อยแล้วถ่ายรูปหน่อยสิสองคนน่ะ
ให้มั่งมีเงินทองยศ
ไป
ถือเค้กมาด้วย
ศักดิ์ มีคนรัก
อ่ะ
ร้องไห้เลย
มากมายดาดดื่น
ไม่ด่วนใช่ไหมไม่ด่วนแล้วไม่ใช่เอกสารด้วยซองเฉยๆซองเอกสารก็ยังหลอกไม่เค่ยแรงน้ำใจกับพี่ขนาดนี้
ทำสิ่งใดให้รุ่ล่วงราบรื น อายุยืนปลอดโลกปลอดภัย
เอาให้เดี๋ยวเราเก็บไว้ไม่รู้ดิ
ถ่ายรูปด้วยอ่ะสองคนนี้ถ่ายรูปคู่กันนะต้องถือเค้กด้วยดิเวลาถ่ายรูปบอกต้องถือเค้กด้วยอ่ะเดี๋ยวนี้ส่ง
ไม่ร้องไห้เนี่ยมันไม่สวยแล้วอะ
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
โอ้โหหน้ามึงสวยตายเลยกุ้ง
เรียวเรียว
อ่ะถือถือไปยืนถ่ายรูปกันสองคน
มันเรียวดีมาก
เจ้าของวันเกิดอ่ะเร็ว
เอาพี่บินถ่าย
อ่าอ่าไปยืนกันอุ้ยเหมือนงานมงคลสมรสตกลงมันงานมงคล
พี่ได้ถ่ายรูปแล้ว
เดี๋ยวพี่ลงน้ำลงไป
สมรสปะเนี่ย
เลยมาตรงนี้
มาสิทุกคน
เดี๋ยวถ่ายคู่ก่อน
ไปไป โอ้โห ดูดูท่าเช็ดกล้อง
เจ๊เลนเจ๊เลนเจ๊เลน
ตากล้องเรา
ตากล้องอ่ะใกล้ๆที่โอ้ยกุ้งเข้าเข้าใกล้หน่อยก็ได้
พี่
มันไม่ balance มึงดูหัวมึงกับหัวไอ้นั่นดินั่นอ่ะเติมเติมมาหน่อยก็ได้
โซเชียล
ทำนี่ทำนี่ทำนี่
แต่แดแดแด เราใช่
ไกลไปปะเนี่ย
โซเชียล
รักษาระยะห่าง เออ พี่เป็นถ่ายหรือย่างเนี่ย
หนึ่ง
สัญญาณ
สองสามสี่ห้า
อ๋อ
จบสูง
เย้
ไป
เนี่ย
สวัสดีครับ ช่องอะไรนะ
Katai Story ค่ะพี่
Katai Story นะครับ ขอบคุณสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณเจ้าภาพครับ ขอบคุณครับ
เย้
ติดตามรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ subscribe ให้ด้วยนะครับ Katai Story
อย่าลืมกดไลค์สองครั้งนะครับทุกคน
ก็กดออกอะสิ
กดเบิ้ลไงมันถึงจะ